พอคุณนิ่งไปอ่ะเขากลายเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณหรือเข้าหาคุณนะคะเอ้ยสวัสดีค่ะทำนายไทยรักกับแม่หมออั้มธรรมธาโรประจำวันที่ เก้า ตุลามาดูกันสิว่าวันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจกันบ้างอ่ะสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ Four of Pentacles Seven of Wands The Hierophant อือชัดเจนเลยว่านี่ พอคุณนิ่งไปอ่ะเขากลายเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณหรือเข้าหาคุณนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันที่ เก้า ตุลาดวงชะตาความรักของคุณเจิดจ้า อะไรที่ คุณอาจจะเป็นฝ่ายตามใครที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งตามใครที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาดูเหมือนกับว่าเก้าตุลานี้พอคุณนิ่งพอคุณเงียบพอคุณเฉยเสน่ห์ของคุณมันบานสะพรั่งจนทำให้ใครที่คุณเคยวิ่งตามหรือเข้าหาก่อนกลายเป็นว่าเขา ร้อนลนร้อนใจมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณอย่างไวหรือเป็นฝ่ายที่ทักมาหาคุณก่อนหรือเข้ามาหาคุณก่อนค่ะโอ้ นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้ดวงชะตาความรักดวงชะตาเสน่ห์ของคุณดีดีมันเหมือนกับว่าเสน่ห์ของคุณที่คุณสะสมมาหรือ คุณงามความดีที่คุณสร้างมามันจะส่งผลดีทำให้ใครบางคนนึกถึงคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวจนต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามหาคุณเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนนะพอยิ่งคุณนิ่งคุณเงียบคุณเฉยไปเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้นะอานุภาพเสน่ห์ของคุณจะรุนแรงมากพอนะการกระตุ้นของคุณจะรุนแรงมากพอทำให้ใครบางคนอดรนทนไม่ได้อดรนทนไม่ไหวคิดถึงคุณจนแทบจะขาดใจจนต้อง take action ออกไปว่าเขาคิดถึงคุณโอ้ยนะก็คือเขาอาจจะเข้าหาคุณเองนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณเองก็ได้เป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อนเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณเองเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณก่อนเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณเองเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณก่อนโอ้ นะเพราะนั้นวันนี้เตรียมตัวให้ดีน่าจะมีการ take action อะไรบางอย่างจากเขาก่อนก่อนที่คุณจะ take action ด้วยซ้ำนะหรืออาจจะมาส่องคุณก่อนมา อยู่ๆก็มาส่องอยู่ๆก็มา อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณอยู่ๆก็เข้ามาหาคุณนะเพราะความคิดถึงจะทำงานทันทีในวันนี้ยิ่งคุณนิ่งคุณเงียบคุณเฉยนะยิ่งคุณกลับมารักตัวเองอย่างเต็มที่นะดูแลตัวเองดีดูแลเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มีเสน่ห์มากๆกลายเป็นว่าวันนี้เสน่ห์ของคุณจะเปล่งประกายสุดๆจนทำให้คนคิดถึงหนักมากคิดถึงจนทนไม่ไหวคิดถึงจนแทบจะขาดใจจนต้องเข้าหาคุณเองจนต้องเข้าหาคุณก่อนจนต้องทักมาหาก่อนจนต้องส่องก่อนจนต้องรู้สึกอยากจะรู้เรื่องราวของคุณรู้สึกนึกถึงคิดถึงหึงหวงห่วงกังวลใจไม่สบายใจร้อนรุ่มภายในหัวใจนะแล้วก็เป็นฝ่ายวิ่งตามคุณในวันนี้นั่นเอง นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ ที่คุณอาจจะกลายเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือเขา หรือเป็นฝ่ายคุมเกมความรักครั้งนี้นั่นเองนะใครแล้วก็นายนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ